สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
พบกับพวกเราสองคนกับรายการ Majide Japan X สำหรับตอนนี้นะคะ พวกเราสองคนขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆย้อนหลังก่อนเลยนะคะสวัสดีปีใหม่ค่ะ
ครับผม อ่า Happy New Year ด้วยกันนะครับผมแต่ว่านะฮะหลายคนเนี่ยหลังจากที่ไปเที่ยวปีใหม่มานะฮะก็โอ้ยกลับมาทำงานในช่วงนี้นะ
ใช่ อืม
หลายคนเนี่ยก็ยังอยากจะเที่ยวอยู่ feeling มันยังค้างอ่ะมันแบบโอ๊ยยังเที่ยวไม่อิ่มเลยนะครับผมแนะนำเลยสำหรับใครที่อยากจะได้
ใช่
feeling เหมือนไปเที่ยวนะครับผมแนะนำให้ดูรายการของพวกเราสองคนครับ
ต่อไปนี้นะทุกวันอาทิตย์ เก้าโมงครึ่งนะคะเปิดช่อง Now ยี่สิบหก นะพบกับพวกเราสองคนได้เลยเดี๋ยวพวกเราสองคนจะพาไปเที่ยวญี่ปุ่นกัน
ครับ เยี่ยเริ่มต้นปีอย่างนี้ครับพี่อุ้มครับพี่อุ้มจะพาผมกับเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนครับพี่
ครับ โอ้โหพี่เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วที่ที่เราจะพาไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะคือจังหวัดชิบะ
ครับ อืม
อืมจังหวัดชิบะนะถ้าเกิดว่าดูจากตามแผนที่เนี่ยนะคะเขาจะอยู่ฝั่งตะวันออกสุดเลยของเกาะฮอนชูถ้าสังเกตดีๆนะก็จะมีมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยล้อมรอบเลยแต่ว่าที่นั่นเนี่ย้จะมีอะไรน่าเที่ยวไปยังไงของกินอะไรอร่อยบ้างเนี่ยเดี๋ยวตามพวกเราสองคนมาได้เลย
โอ เออ เริ่มต้นการเดินทางก่อนครับผมตอนนี้เนี่ยผมกับพี่อุ้มเนี่ยพร้อมแล้วนะครับและตั๋วก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะและเรานะฮะก็จะเดินทางดีๆนะครับผมจากดอนเมืองไปนาริตะนะครับกับไทยแอร์เอเชีย X นะครับเขาเนี่ยมีทุกวันวันละสองเที่ยวบินด้วยกันครับ
ใช่แล้วค่ะอุ้มแนะนำเลยนะเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะ
อืม
ยิ่งจองล่วงหน้ายิ่งราคาดีแล้วนาริตะเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เวลาไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเป็นจุดสำคัญเลยในการที่จะเข้าเมืองญี่ปุ่น
ครับ อ้ายพูดแล้วอยากไปแล้ว
อืม โอเคพอไหม
ผมพร้อมมานานแล้วครับพี่อุ้ม
ไปเลย
ไป
ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่จังหวัดชิบะนะคะ
อ้าวนี่ถึงชิบะแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ไม่ผมนึกว่าแบบมาลงนาริตะมันจะต้องนั่งรถไปอีกเพื่อจะไปที่จังหวัดชิบะไม่ใช่เหรอ
สนามบินนาริตะเนี่ยอยู่ที่จังหวัดชิบะเลย
อืม ฮะ
อย่างเพื่อนๆทุกคนนะคะที่มาถึงที่นาริตะแล้วก็เข้าไปเที่ยวโตเกียวไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กลับออกจากนาริตะแล้วก็บินกลับไปเลยแต่ว่าไม่ได้เที่ยวชิบะเลยไม่รู้เลยว่าชิบะเนี่ยมีที่เที่ยวอะไรมีอะไรน่าสนใจคราวนี้เนี่ยอุ้มก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาลองเที่ยวชิบะมาทำความรู้จักกับจังหวัดนี้กัน
อืม อืม เออดีเลยนะครับผมและก่อนมานะครับผมที่ชิบะเนี่ยพี่อุ้มเนี่ยก็ให้ผมไปเตรียมตัวนะครับผมแล้วก็ให้ไปทำสิ่งสิ่งนี้มานะครับผม
อืม
นี่
ไม่ใช่
อันนี้เขาแจกบนเครื่องไม่เกี่ยวนะครับผมนี่ครับผมเพื่อนๆครับพี่อุ้มก็ให้ผมไปทำนะฮะใบอนุญาต ขับขี่ระหว่างประเทศหรือใบขับขี่สากลนั่นเองไม่ยากเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะฮะที่อยากจะขับรถนะฮะต่างประเทศขับรถท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้นะฮะก็แค่นะครับทำแค่พาสปอร์ตสำเนาบัตรประชาชนแล้วก็สำเนาใบขับขี่ประมาณห้าร้อยบาทเท่านั้นเอง
อืม ห้าร้อยห้าบาท
ใช่นะครับผม
อืมเห็นไหมเนี่ยมันง่ายมากขนาดแชมป์ยังทำได้อุ้มว่าทุกคนทำได้แน่นอน
นี่ ใช่ นี่ชมใช่ไหม
ชมชมไม่มันง่ายจริงๆมันง่ายจริงๆเอาเป็นว่าทริปนี้เดี๋ยวเราจะขับรถเที่ยวให้ทั่วชิบะเลยแต่ว่าก่อนที่จะไปเช่ารถกันเนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปตรงจุดเช่ารถก่อน
เออ ครับ อ่ะได้เลยครับ
อ่ะ ตรงนี้ตรงนี้
ไป
เชิญเลยค่ะ ออกมาจากทางออกนะคะนี่ตรงนี้ทางออกใช่ไหมเดินมาเลี้ยวขวา
ครับ อืม จ้ะ
เลี้ยวขวาปุ๊บมันจะเจอป้ายที่เขาเขียน Terminal สามไม่ต้องไปนะเพราะว่านี่อยู่ตรงนี้เลย
อ่า เอ
คราวนี้นะคะเราจะใช้บริการของ Times ค่ะ
บริษัทไทม์เนี่ยมันแตกต่างจากบริษัทอื่นยังไงครับ
อืม คือบริษัทเช่ารถเนี่ยนะคะมีสองแบบแบบแรกเลยคือแบบเป็นบริษัทที่เป็นบริษัทเจ้าของรถ
อืม ครับ
อืมเขาก็เปิดให้เช่ารถ
อืม
ซึ่งเขาก็จะมีรถเฉพาะรุ่นของเขาเฉพาะยี่ห้อของเขา
อ่า
อ่ะมาให้เช่าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบริษัท Times เนี่ยเขาเป็นบริษัทเช่ารถโดยตรงเลยเขาก็จะมีรถทุกยี่ห้อทุกรุ่นทุกแบบ
อืม อ่า อืม
ตั้งแต่รถเป็นรถยุโรปรถญี่ปุ่นรถอะไรมีหมดเลย อ่า
อ๋อก็คือมีหลากหลายให้เลือกแล้วแต่ว่าบางคนอาจจะมาคนเดียวบางคนอาจจะมากับแฟนบางคนอาจจะมากับครอบครัวก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกขนาดรถยี่ห้อไหนก็ได้ตามสไตล์ของคุณเลย
ใช่ มีทุกรุ่น ใช่ ใช่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยแล้วก็คนญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็ใช้เยอะด้วย
อืมอืมอืม ครับ
โอเคเดี๋ยวพี่ไปติดต่อเลยดีกว่า
ป่ะ
นี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
เออ
เขามีรถทุกแบบทุกยี่ห้อจริงๆคือแบบมันมีให้เลือกเยอะมาก
อืม ใช
เพื่อนๆจะเอารถยี่ห้ออะไรอะไรยังไงนี่โอ้โหเพียบไปหมดแล้วก็มีราคาบอกเรียบร้อย
่
พอติดต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะพาเรามารับรถซึ่ง
ครับ
ออกมาจากนี่ก็ไม่ไกลเลยนิดเดียวตรงนี้
เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าพี่อุ้มเนี่ยจะให้ผมเนี่ยได้ขับรถอะไรทำใบขับขี่มาทั้งที
คันนี้เลย
คันนี้เลยพี่
เอาแน่นอน
คันนี้ครับผม
<laughs>
อยู่ประเทศไทยผมไม่มีปัญญานะจริงๆเออ
คือพี่เนี่ยลองคิดดูแล้วระหว่างทริปที่เรากำลังจะเที่ยวกันเนี่ยมันเหมาะกับกรุ๊ปที่เป็นกรุ๊ปเพื่อนกรุ๊ปครอบครัว
ฮะ อืม ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยโอ้โหลองซื้อแบบเช่ารถไซส์นี้ดูเพื่อจะลองดูว่ามันจะแบบตอบสนองความต้องการของเราได้หรือเปล่า
เออ เอ อว่ามันจะ support ได้ดีไหมก็ดีเหมือนกันนะเช่าคันใหญ่มาเสร็จปุ๊บเผื่อเราสองคนเนี่ยแวะช้อปปิ้งช้อปปิ้งเพราะวันนี้ยังไงเนี่ยเราก็เที่ยวกันแบบเต็มที่กันอยู่แล้ว
ใช่ อืม ใช่แล้ว
เออจะได้ใส่ของได้เยอะๆ
อ่ะไปเพื่อนๆขึ้นรถ
อืม ไป
มาขึ้นรถเลย
อ่า
เดี๋ยวตอนนี้นะคะเขาก็จะสอนเราว่ามันกดปุ่มไหนอะไรยังไงบ้าง
มา ครับ
Now you're here.
เดี๋ยว
When you come back to our office, you just touch go home.
โอเค
อ่า
Go home, and then it automatically sets to our office.
โอเค
Okay?
ตอนนี้นะคะเขาก็สอนเราเสร็จเรียบร้อยแล้ววิธีการเสียบ
ครับ
อี ที ซี card วิธีการเนี่ยอะไรข้างในในรถเนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะแล้วตอนนี้ก็กด
อืม
จี พี เอส ที่จะไปที่แรกเรียบร้อยแล้วด้วยป่ะเดี๋ยวเราลาเขาแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่า
ได้ครับพี่อุ้มครับโอเค
ありがとうございます
ขอบคุณมา
Thank you Thank you
ก ครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ตอนนี้อุ้มมี map code แล้วสะดวกมาก
คือแค่มี map code ก็ไปได้ทุกที่ในชิบะ
ใช่แล้วแล้ว
อืม
นี่เป็นภาษาไทยด้วยแล้วก็ข้างหลังนี่มี map code เกือบหมดทุกที่เลยที่อุ้มจะไปฉะนั้นเนี่ยอุ้มก็จะเอาเล่มนี้เนี่ยเป็นคู่มือในการเที่ยวชิบะเลย
อ่า ดีเลยนะครับ มาทริปนี้ครับเพื่อนๆครับผมว่าเป็นทริปที่สบายมากๆเลยนะฮะมีสารถีมีคนขับรถให้ผมผมก็นั่งอยู่เฉยๆสบายๆพี่อุ้ม
โชคดีมาก <laughs> ครับ
เดี๋ยวผมถามหน่อยพี่
อืม
คนส่วนใหญ่เนี่ยที่มาชิบะเนี่ยมาลงสนามบินนาริตะเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเลยเข้าไปที่โตเกียวเลยใช่ปะ
ใช่ก็เข้าเมืองเลยไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่เลยแต่ว่าเขาก็จะไม่ได้เห็นบรรยากาศรอบๆเมืองรอบๆสนามบินแบบเนี้ยแบบที่เราขับกันอยู่เนี่ย
อืม เออผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าที่ชิบะเนี่ยเขามีอะไรดีบ้างแล้ววันนี้ครับพี่ผมอยากรู้ว่าที่แรกที่พี่จะพาผมไปกับเพื่อนๆเนี่ย
อืม อืม
พี่จะพาผมแล้วก็เพื่อนๆไปที่ไหนฮะ
ตรงแถวๆเนี้ยมันใกล้ๆก็จะมีเป็นถนนเดินเล่นน่ารักน่ารักแล้วก็จะมีวัดวัดหนึ่งอยู่ซึ่งเป็นวัดที่แบบมีความสำคัญในบริเวณนี้เดี๋ยวพาไปเที่ยวเล่นกัน
อ่า อืม อ่า โอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันครับว่าชิบะเนี่ยมันมีอะไรมากกว่าที่คุณคิดปะ ถึงแล้วครับเพื่อนๆครับผมนะฮะใช้เวลาเพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นประมาณนะครับผมจากสนามบินนาริตะนะครับก็ถึงสถานที่แรกที่เราจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกันครับ
และตรงที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าวัดนาริตะซังชินโชจิ
จ้าพี่อุ้ม ชินโจจิอืม
ใช่เป็นวัดดังเลยนะอยู่ในแถบเนี่ยสนามบินนาริตะเพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้อุ้มกับแชมป์จะพาไปทำความรู้จักกันนี่ตรงนี้
อืม ไป